มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า กับอิทธิพันธ์บัวทอง และสิรินรัตน์จันทมาศในจับข่าวมาคุย สนับสนุนโดยเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
กลับมากันต่อนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกากับอีก สามสิบหก นาทีนะคะ ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องของภาคอุตสาหกรรมไทยกันบ้างนะคะพี่ใหม่ นะคะ ซึ่งภาคอุตสาหกรรมไทยก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงหลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วโลกนะคะ แล้วผู้ประกอบการไทยสามารถปรับตัวและเตรียมรับกับเข้าสู่สภาวะก่อนการเกิดโรคโควิด สิบเก้า ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก แต่ว่ายังไงก็ตามสถานการณ์ต่างประเทศมันก็ยังมีปัญหาอยู่ โดยเฉพาะเรื่องสงครามรัสเซียกับยูเครนก็ตามมาซ้ำอีกนะคะ มันก็เกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างมากเลย ที่สำคัญเราเห็นชัดเจนก็คือน้ำมันที่มันสูงขึ้น การขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตหรือแม้แต่กระทั่งการค้าการขายระหว่างประเทศ และก็ทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในหลายประเทศด้วยนะคะซึ่งก็ส่งผลให้เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวอีกครั้งค่ะ ภาคอุตสาหกรรมไทยก็จำเป็นนะคะ ที่จะต้องปรับตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกฤษจันทร์สุวรรณนะคะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยจะมาให้ความรู้แล้วก็มาพูดคุยกับเรานะคะพี่ใหม่
ครับ อ่า ท่านเข้ามายังครับเนี่ย อยู่ในสายหรือยังเอ่ย
เดี๋ยว
ครับอยู่
ครับ
รอสักครู่ค่ะ
แล้วครับ
อ๋อ สวัสดีครับท่านครับ
มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ฮะ
สวัสดีครับ คุณสลินรัตน์คุณอิทธิพันธ์ครับ
ค่ะ
ครับ คงต้องเริ่มถามเรื่อง วิกฤตรัสเซียและยูเครนเนี่ยฮะ ในแง่ของส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและไทยเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ครับผมผมคิดว่าอย่างนี้นะครับผมว่าทุกท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าทุกวันนี้สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย ได้ถือว่ามีผลกระทบค่อนข้างมากต่อเศรษฐกิจโลกนะครับโดยเฉพาะในด้านพลังงานนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัสเซียเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันเป็นหลักแล้วก็มีก๊าซธรรมชาติด้วยนะครับ
ค่ะ
รัสเซียส่งออกน้ำมันอันดับสองของโลกรองจากซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ส่งออกน้ำมันประมาณห้าล้านบาร์เรลต่อวัน สัดส่วนก็ประมาณร้อยละสิบเอ็ดจุดหกของการส่งออกทั้งโลกนะครับแล้วก็เป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติอันดับหกของโลก
ค่ะ
นะครับหรือว่าหรือว่าถ้าส่งออกไปในยุโรปเนี่ยก็เป็นสัดส่วนหนึ่งในสามเลยทีเดียวนะครับจะเห็นได้ว่า ในสถานการณ์เรื่องพลังงานตรงนี้เป็นเป็นวิกฤตแล้วก็ส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
เพราะหากสงครามยืดเยื้อออกไปก็จะยิ่งส่งผลกระทบหนักขึ้นเหมือนกันนะคะ
ครับผมก็แนวโน้มในเรื่องของพลังงานยังคงอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับหากสถานการณ์ยืดเยื้อนะครับ
จากภาพ
นอกจากในเรื่องของพลังงานแล้วยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ รัสเซียเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีข้าวบาเล่และธัญพืชอื่นที่ใช้ในการบริโภคจำนวนมากนะครับรวมทั้งปุ๋ยด้วยเนี่ย นะครับฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ก็จะทำให้
ค่ะ
ผล ผลกระทบต่อต่อเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจของโลกด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากสองประเทศเนี่ยเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีอันดับต้นๆของโลกนะครับ
ค่ะ
ฮะ
นะคะ
แล้วตอนนี้นี่สรุปได้ไหมฮะว่า สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยยืดเยื้อกว่าตอนที่เราประเมินตอนเบื้องต้นว่าไม่น่าจะยืดเยื้อหรือส่งผลรุนแรง ต่อวงเศรษฐกิจของโลกมากขนาดนี้อันนี้ถือว่า น่าจะเลยกว่าที่คาดไว้ไหมฮะ
ก็ในเบื้องต้นก็คิดว่าจะจบ ภายในมีนานะครับที่ทุกฝ่ายคาดการเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้ก็ก็ก็มีแนวโน้มว่าจะจะยืดเยื้อออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าในในประเด็นดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่าหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยก็มีก็เริ่มมีมาตรการ
ครับ ใช่ใช่ครับฮะ
รองรับผลกระทบดังกล่าวแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงต้นๆเนี่ย ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวไปสูงถึงเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญบาร์เรลนะครับในช่วงเดือนมีนานะครับแล้วก็ล่าสุดในวันนี้ก็ได้มีการปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าล้านเหรียญเอ้ยเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งซึ่งในประเด็นนี้ทางทางกระทรวงพลังงานก็มีมาตรการบรรเทาผลกระทบออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
ค่ะ
อืม
ของการตรึงน้ำมันดีเซลไอ้ตรึงก๊าซหุงต้มนะครับ เป็น เอ็น จีวี
ค่ะ
ลดค่า เอฟ ที ตรงนี้ผมคิดว่าประเทศต่างๆรวมประเทศไทยก็มีมาตรการตรงนี้ออกมา ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ แล้วแล้วในในภาพที่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคอุตสาหกรรมไทยอยากให้ท่านได้ฉายภาพหน่อยว่าอุตสาหกรรมทางด้านไหนบ้างค่ะ
ครับก็ผมคิดว่าในในช่วงแรกๆเนี่ยในในการประเมินการขยายตัวของของ จี ดี พี โลกนะครับผมคิดว่าในในช่วงก่อนหน้านี้ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็มีการ ประเมินนะครับ จี ดี พี โลกออกมาว่าในใน จี ดี พี โลกเนี่ย นะครับจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะออกตัวตัวแถลงตัวเลข จี ดี พี ที่ revise ออกมาใหม่นะครับอย่างไรก็ดีผมคิดว่าในในภาพรวมเศรษฐกิจโลกก็สามารถขยายตัวได้เป็นบวกอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับในตัวภาคอุตสาหกรรมไทยนะครับ ในวิกฤตที่เกิดขึ้นนะผมผมมองเป็น สองสาม ประเด็นด้วยกันนะครับคุณสลินรัตน์ครับก็คือในเรื่องของผลกระทบผลกระทบทางด้านเทรดเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าการค้าของไทยกับรัสเซียเนี่ยทางด้านเทรดเนี่ยมีสัดส่วนการค้าไม่ค่อยสูงมากนักนะครับโดยปีหกสี่
ค่ะ
ไทยส่งออกไปรัสเซียประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ของมูลค่าการส่งออกรวมนะครับประมาณพันกว่าล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ในส่วนของยูเครนก็มีสัดส่วนการส่งออกประมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของมูลค่าการส่งออกรวมก็ประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับถ้าในเรื่องของเทรดเนี่ยผมยังมองว่ากระทบ ไม่มากนักนะครับแต่ถ้าจะมองเป็นรายสินค้านะครับคุณสลินรัตน์ครับมันสามารถแยกได้อย่างเงี้ยนะครับว่าถ้าเป็น
ค่ะ
อุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีนะครับถือว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศส่งออกปุ๋ยอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ รัสเซียและยูเครนเนี่ยมีสัดส่วนการส่งออกปุ๋ยประมาณร้อยละยี่สิบสองของการส่งออกโลกทั้งโลกก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่นะครับในขณะที่ปีหกสี่เนี่ยไทยมีการนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศประมาณ
ค่ะ
ห้า ห้าจุดหก ล้านตัน นะครับแล้วก็เป็นการนำเข้าจากรัสเซียเบลารุสและก็ยูเครนประมาณร้อยละสิบสาม ของการนำเข้าปุ๋ยรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนแน่นอนครับส่งผลกระทบต่อ ปุ๋ยทำให้ปุ๋ยมีราคาสูงขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยใน ราคาขายปุ๋ยภายในในเดือนมีนาหกห้านะครับที่คงยังปรับตัวสูงขึ้นตามตลาดโลกเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เนื่องจาก ปุ๋ยเคมีสูตรสำคัญที่เกษตรกรบ้านเราใช้นะครับส่วนใหญ่ก็ปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเนี่ยมีได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ ในในต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อเนื่องทำให้ราคาสินค้าเกษตรแล้วก็ราคาอาหารเพิ่มสูงขึ้น ครับซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรก็ผมก็จะมีมาตรการแก้ไขปัญหาปุ๋ยราคาสูงทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับนี่คือในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร เนื่องจากรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีอันดับสองของโลก แล้วก็ขณะที่ยูเครนเป็นเป็นรายใหญ่อันดับห้าของโลกเช่นเดียวกันนะครับสองประเทศนี้ออกข้าวสาลีในอัตราที่ประมาณร้อยละยี่สิบสี่ของการส่งออกโลก
ค่ะ
แล้วก็ประเทศไทยก็มีนำเข้าข้าวสาลีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ผลของสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยทำให้ราคาอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีรวมรวมทั้งอาหารสัตว์ด้วยนะครับมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบสองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการนำเข้าพืชเศรษฐกิจเหล่านี้ครับ
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายมันก็จะก็จะไปส่งผลในแง่ของต้นทุนวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมปังหรืออาหารสัตว์นะครับทำให้มีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
ส่วนส่วนอีกอีกอุตสาห
อีกอุตสาหกรรมค่ะ
ครับอีก
ครับ
อีกอุตสาหกรรมหนึ่งผมก็ก็ก็มีผลกระทบนะครับก็คืออุตสาหกรรมเหล็ก เนื่องจากรัสเซียเนี่ยถือเป็นผู้ส่งออกเหล็กอันดับสามของโลก รองจาก
ค่ะ
อ๋อ
จีนแล้วก็แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับรัสเซียยูเครนมีสัดส่วนการส่งออกเหล็ก ประมาณร้อยละสามสิบห้าของการส่งออกโลก แล้วก็รัสเซียและยูเครนก็เป็นผู้ผลิตและการส่งออกสินแร่เหล็กที่สำคัญของโลกด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในปีหกสี่เนี่ย
ค่ะ
ไทยมีการนำเข้าผลิตภัณฑ์เหล็กจากรัสเซียยูเครนอันดับอันดับที่เก้าและสิบสี่ปริมาณก็ประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น ตันนะครับคิดเป็นร้อยละ สองจุดหก
ค่ะ
ครับแล้วก็มีมูลค่าประมาณ
ฮะ
ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ โดยผลิตภัณฑ์หลักที่เรานำเข้าจาก รัสเซียยูเครนก็จะเป็นพวกกลุ่มเหล็กสำเร็จรูปนะครับประเภท billet slab พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนครับเมื่อเมื่อราคามันสูงขึ้นเนี่ย ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคแน่นอนครับต้องได้รับผลกระทบในเรื่องของราคาเหล็กที่สูงขึ้นด้วยนะครับโดยราคาขายถ้าเราดูไอ้ไอ้ตัว
ค่ะ
ไอ้ราคาณเดือนมีนานะครับก็เห็นว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นราคาเหล็กที่ปรับขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบไปถึงต้นทุนตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างอาหารกระป๋องที่ต้องปรับตัวขึ้นตามต้นทุนที่สูงขึ้นครับ
ค่ะ
อืม และอุตสาหกรรมที่เราเคยเป็นดาวเด่นอย่างอุตสาหกรรมรถยนต์หรือไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นี่ ช่วงนี้นี่การส่งออกหรือว่าผลกระทบเป็นไงฮะ
ในในตัวของรถยนต์ผมมองว่าเอ่อไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับในปี
ฮะ
หกสี่เนี่ยประมาณเราเราผลิตประมาณล้านหกนะครับปีหกห้าเนี่ยเราตั้งเราตั้งประเทศไทยนะครับตั้งเป้าว่าจะผลิตประมาณล้านแปด นะครับเป็นการส่งออกเป็นล้านแล้วก็ ขายในประเทศประมาณแปดแสนนะครับก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อย่างตัวตัวตัวดาวเด่นของเราผมก็ยังไปได้ครับส่วนไอ อีกมิติหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้คงได้รับผลกระทบ อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากประเทศรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศถือเป็นกลุ่มท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยนะครับถ้าเราดูตัวเลข
ค่ะ
ก่อนการระบาดโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ย มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับเป็นอันดับหกเลยนะครับแต่หลังจากโควิดเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศรัสเซียเนี่ย เป็นประเทศที่มีการท่องเที่ยวในประเทศไทยสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าสงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาจากรัสเซียก็ค่อนข้างค่อนข้างจะรับผลกระทบ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าในในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ทั้งประเทศในยุโรปอเมริกาหรือเอเชียก็ตามมีนโยบายเปิดประเทศต้อนรับชาวต่างชาติอยู่แล้วครับ ทุกประเทศก็ใช้นโยบาย
ค่ะ
Ease of Traveling ผ่อนคลายมาตรการเข้าออกสำหรับทางประเทศไทยนะครับก็มีกระทรวงท่องเที่ยวหรือหรือทางทททนะครับก็มีแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกันเพื่อกระตุ้นท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยผมคิดว่าซึ่งตรงนี้สามารถบรรเทาผลกระทบได้ เห็นได้ว่าในช่วงสงกรานต์นี้นะครับที่ถึงเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวสิบอันดับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพนะครับที่คนไทยนิยมขับรถไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชลบุรีพระนครศรีอยุธยาหรือประจวบคีรีขันธ์หัวหินนะครับจังหวัด
ค่ะ
จังหวัดจังหวัดที่ได้รับความนิยม นอกจากนี้ถ้าเราดู งาน เอ็กซ์โป ที่ดูไบนะครับคุณศิริลักษณ์ก็เห็นได้ว่าประเทศไทยพาวิเลียนเนี่ยมีจำนวนผู้เข้าชมเป็นอันดับสี่เลยนะครับแสดงให้เห็นถึงความสนใจที่มีต่อประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องของ
ค่ะ
เศรษฐกิจไทยไอ้ตัว export ยังไปได้ ท่องเที่ยวฟื้นไอ้การ บริโภคภาคเอกชนฟื้นตัวผมคิดว่าในในในปีนี้เนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจอุตสาหกรรมไทยก็ยังสามารถเติบโตได้ครับ
ค่ะ พูดถึงสถานการณ์เงินเฟ้อบ้าง ตอนนี้หลายชาติก็ก็เจอกันหนักเหมือนกันนะคะ อย่างของบ้านเราเองสถานการณ์เงินเฟ้อของไทยเนี่ยมันมันส่งผลไหมคะต่อภาคอุตสาหกรรมนะคะท่านรอง
ครับถ้าถ้าเรามาดูสถานการณ์เงินเฟ้อนะครับที่มีอัตรา
ค่ะ
สูงขึ้นเนี่ยซึ่งซึ่งถ้าดูตัวเลขนะครับ
ค่ะ
สลินนะครับทั้งในประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเจอเหมือนกันหมดเลยนะครับตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปีหกสี่
ค่ะ
ครับส่งผลให้ธนาคารกลางหลายประเทศนะครับก็ปรับขึ้นนโยอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับแล้วปรับลดปริมาณการเงินลงเป็นลำดับ เราดูตัวเลขของสหรัฐเนี่ยอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดเก้า เลยนะครับสูงสุดในรอบ
ค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เดือนเลยอะ ยูโรโซนก็อยู่ที่อยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะครับสูงสุดในรอบสามร้อยกว่าเดือน
ค่ะ
สหราชอาณาจักรก็อยู่ประมาณร้อยละ หกจุดสอง นะครับสูงสุดประมาณสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบเก้า เดือน สำหรับประเทศไทยนะครับ อัตราเงินเฟ้อเดือนมีนาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นร้อยละ ห้าจุดเจ็ด ประมาณนะครับเป็นการขยายตัวอย่างต่อเนื่องสูงจากเดือนกุมภาพันธ์ที่อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสอง ประมาณนั้นนะครับสูงสุดในรอบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบสอง เดือน ซึ่งทางชาติเราเนี่ยก็คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ
ทั่วไปนะครับในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ สี่จุดเก้า ครับตัวมีสาเหตุหลักมาจากไอ้ตัวสินค้าและบริการที่ปรับตัวสูงขึ้นว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานวัตถุดิบที่นำเข้าค่าขนส่ง นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ที่สะท้อนให้เห็นถึงไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศต่างๆทั่วโลกและรวมถึงประเทศไทย ทีถ้าเรามาดูไอ้การเปรียบเทียบประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะครับสุดคุณสลินนะครับก็จะเห็นได้ว่าประเทศต่างๆมีอัตราเงินเฟ้ออยู่ในช่วงขาขึ้นก็สอดคล้องกับประเทศไทยนะครับในเดือนมีนาเนี่ยของของอินโดก็ก็ขยายตัวมา
ค่ะ
สองจุดหก เวียดนามก็ขยายตัวมา สองจุดสี่ ส่วนสิงคโปร์ก็ขยายตัวประมาณ สี่จุดห้า นะครับนี่เป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งก็สอดคล้องกับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ครับสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยมันส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มขึ้นหลายกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกลุ่มสินค้าในกลุ่มอาหารพาหนะขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย นะครับตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างปรับตัวสูงขึ้นทีนี้ถ้าถ้าเรามาดูตัวเลข ต้นทุนการผลิตที่ที่เราดูสะท้อนจากไอ้ตัวดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับหรือหรือเราเรียกว่า Producer Price Index เนี่ยตัว พี พี ไอ ในหมวดสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย ในเดือนมีนาเนี่ยจะเห็นได้ว่าขยายตัวประมาณร้อยละ สิบจุดสี่ นะครับสูงสุดในรอบ เจ็ดสิบห้า เดือน ทีเดียวเลยนะครับก็มันก็เกิดขึ้นตามต้นทุนการผลิตและราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นตามตลาดโลก นะครับโดยเฉพาะราคาสินค้าในกลุ่มปิโตรเลียมก๊าซนะครับซึ่งเป็นไปตามทิศทางราคาน้ำมันของตลาดโลกนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้น
ค่ะ
ต่อกับความต้องการการใช้ในภาคอุตสาหกรรมที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวดัชนีราคาผู้ผลิตปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ถ้าลอง
สุดท้ายนี้ ค่ะเชิญค่ะ
ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเงินเฟ้อหรือผลกระทบที่ เกิดขึ้นจากราคาน้ำมันที่เพิ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็ได้มีการการ forecast นะครับเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าไอ้ตัวดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับหรือ
ค่ะ
เอ็ม พี ไอ ในปีนี้เนี่ยจะสามารถขยายตัวได้ได้ร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ในขณะที่ จี ดี พี ภาคอุตสาหกรรมนะครับเราคาดว่าจะขยายตัวได้อยู่ที่อยู่ที่ประมาณร้อยละ สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง นะครับเนื่องจาก export สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยยังคงโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามการติดตามสถานการณ์เงินเฟ้อทางเราก็คงต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ผู้ประกอบการไทยต้องต้องต้องทำยังไงในสถานการณ์เช่นนี้คะท่านรอง
ครับผมมองว่าในระยะสั้นนะครับผู้ประกอบการคงต้องเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการวัตถุดิบและต้นทุนเป็นหลักนะครับโดยหาแหล่งนำเข้าใหม่เพื่อลดการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับ หรือ supply disruption เนี่ยเช่นการตัวอย่างการนำเข้าปุ๋ยเคมีอาจจะต้องใช้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนนะครับหรือนำเข้าจากประเทศอื่นเพิ่มเติมเช่นจีนหรือประเทศซาอุนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีความสามารถที่ดีกว่าไทย ในส่วนของข้าวสาลีนะครับอาจจะต้องไปนำเข้าจากอินเดียมากขึ้นนะครับซึ่งประเทศอินเดียก็มีศักยภาพในการส่งออกตัวนี้อยู่แล้วนะครับนั่นคือในระยะสั้นส่วนในระยะถัดไปนะครับผมคิดว่าการปรับตัวของผู้ประกอบการตามกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ว่าจะเป็น บี ซี จี Economy Digital Economy หรือ Industry สี่จุดศูนย์ อันนี้เป็นเทรนด์ของโลกนะครับซึ่งผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับตัวให้เท่าทันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือสงครามอะไรก็ตามนะครับตัวนี้มันเป็นตัวเร่งให้ผู้ประกอบการปรับตัวให้เร็วขึ้นนะครับโดยเฉพาะในยุค
ค่ะ
New Normal เนี่ย ผู้บริโภคจะให้ความสำคัญกับประเด็นสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับซึ่งประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับคำว่า sustainable development นะครับอีกประเด็นหนึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในในระยะนี้คือในเรื่องของการลดต้นทุนทางด้านพลังงานนะครับโดยหันมาปรับใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
biomass หรือหรือโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ก็จะช่วยลดต้นทุนทางด้านพลังงานมากขึ้นนะครับสุดท้ายที่ผมคิดว่ามีความสำคัญคือในเรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงานไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
up skill re skill ทั้งที่เป็น soft skill หรือ hard skill นะครับให้ทันกับความต้องการในยุคปัจจุบันซึ่งปัจจุบันผู้ประกอบการก็สามารถอบรมผ่านออนไลน์ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งผู้ประกอบการนี่คุ้นเคยกับยุค
ค่ะ
New Normal ทำงานได้ anytime anywhere อยู่แล้วครับ
ค่ะ
สุดท้ายผมถามนิดนึงฮะกับบทบาทของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกับขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยสู่ยานยนต์ไฟฟ้านี่ณวันนี้นี่เราไปถึงไหนนะฮะ
ได้ค่ะ
ครับในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้านะครับทางทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็เป็นฝ่ายเลขาคณะกรรมการ
ครับ
ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับซึ่งมีการประชุมอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็มีการตั้งเป้าในในเรื่องของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยก็เราตั้งเป้าให้มีการผลิต สองแสนสองหมื่นห้าพัน คันนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีการใช้ก็ประมาณนั้นเช่นเดียวกันนะครับเราเห็นได้ได้จากตัวเลขมอเตอร์โชว์ล่าสุดเนี่ยมีมียอดจองประมาณ สามหมื่น กว่าคันนะครับเป็นยานยนต์ไฟฟ้าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สามพัน กว่าคันว่าตรงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นฝ่ายเลขาของคณะกรรมการชุดนี้อยู่แล้วนะครับ
ฮะ อืมครับครับครับได้ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านรองคะ
ขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับยินยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเราพูดคุยกับคุณกฤษจันทร์สุวรรณนะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมค่ะมาให้ความรู้ในภาพของประเด็นส่องเศรษฐกิจอุตสาหกรรมไทยในปัจจุบันนะคะสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเราเจอทั้งโควิด
ครับ
สิบเก้า ทั้งเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อแล้วก็รัสเซียกับยูเครนที่เป็นประเด็นสถานการณ์ที่ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ
เป็นเครื่องยนต์สำคัญเรียกว่าตอนนี้เป็นฮีโร่เลยล่ะมีวิกฤตการณ์ทั้งโควิดทั้งยูเครนเนี่ยที่ยังส่งออกได้ดีในหลายๆส่วนนะนี่คือภาคอุตสาหกรรมเพราะภาคท่องเที่ยวเราเนี่ยเครื่องยนต์เราดับเนาะภาคจับจ่ายใช้สอยเราก็ดับ
ค่ะ ค่ะ
เหลือนี่แหละอุตสาหกรรมผลิตส่งออกนี่แหละนะ
ค่ะ
ฮะ
นะคะอ่ะดูเวลาแล้วไปสู่ช่วงเกร็ดข่าววันนี้ค่ะ